ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงประหลาดใจอย่างยิ่งเนื่องจากเขาพบว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นกลุ่มคนในชุดสีดำพร้อมสวมหน้ากากปิดบังใบหน้าแม้เขาจะไม่รู้ว่าใครสั่งการพวกมันให้พวกมันมาที่นี่แต่เขารู้ดีว่ามันมาที่นี่ด้วยเป้าหมายใด พวกมันแข็งแกร่งมากพวกมันเป็นใครกันแน่แล้วทำไมถึงต้องการจับตัวข้า เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นครั้นจึงเตรียมเปิดทางผ่านมิติหลบหนีแต่จู่ๆเขากลับมีอาการอ่อนล้าอย่างฉับพลันแน่ชัดแล้วว่าเขากำลังถูกวางยาพิษ บ้าจริง ข้าถูกวางยาพิษเสียอย่างนั้น เฉินเซี่ยงตกตะลึงขีดสุดต้องทราบด้วยว่ากายาต้านพิษของเขาล้ำเลิศอย่างยิ่งแต่ยามนี้เขาถูกพิษบางชนิดเล่นจันจนอ่อนล้าส่งผลให้ไม่สามารถขับเคลื่อนพลังเต่าเพื่อใช้หลบหนีได้ อย่าพยายามขัดขืนเสียให้ยาก ชายชุดดำบุกฝ่าเข้ามาแล้วจึงใช้ตาข่ายคลุมตัวเฉินเซี่ยงก่อนจะพาตัวเฉินเซี่ยงออกไปจากห้องลับทันที พวกเจ้าเป็นใครกันแน่ แล้วทำไมถึงต้องจับตัวข้า เฉินเซี่ยงไม่อยากเชื่อว่าการมีเรื่องกับหยวนกวงซวนจะทำให้พบเจอปัญหาเช่นนี้ได้เดิมทีเขาค่อนข้างเชื่อมั่นว่าสำนักโอสถท้าพิภพแห่งนี้จะเป็นสถานที่ที่ยึดถือคุณธรรมเป็นหลัก รองเจ้าสำนักรับรู้ถึงความต่ำช้าของเจ้าแล้วเจ้าคดโกงหยวนกวงซวนในการแข่งขันปรุงยาและยังหลอกขายเม็ดยาให้กับศาลาโอสถประกายแสงมิหนำซ้ำเจ้าได้ทำร้ายหยวนกวงซวนอย่างทารุณ ดังนั้นพวกเราต้องนำตัวเจ้าไปรับโทษทัณฑ์ ได้ยินเช่นนั้นเฉินเซี่ยงก็ประหลาดใจไม่น้อยเขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าตระกูลหยวนจะมีอิทธิพลกว้างขวางจนทำให้รองเจ้าสำนักโอสถเอ็นเอียงได้เช่นนี้ เพียงไม่นานเฉินเซี่ยงก็มาถึงห้องขนาดใหญ่ที่มีแสงสลัวสีดำ เขามองเห็นผู้อาวุโสตระกูลหยวนยืนเคียงข้างชายชราผมขาวคาดเดาได้ทันทีว่าชายชราผู้นี้สมควรเป็นรองเจ้าสำนักโอสถท้าพิภพ เฉินเซี่ยงเจ้าใช้กลวงอองอนหยวนกวงซวนและยังแหกตาพวกเราเพื่อรับรางวัล1 ล้านล้านผลึกเต๋าซ้ำร้ายเจ้าเกือบจะทำให้สำนักของพวกเราต้องสูญเสียต้นกล้าที่ดีเช่นหยวนกวงซวนไปชายชราผมขาวกล่าวด้วยรอยยิ้มเยาะเจ้าไม่รู้หรือว่ามันคือความผิดที่ร้ายแรง ข้าไม่ได้ใช้กลโกงหรือแหกตาอะไรทั้งนั้นเสี่ยวกวงคอยควบคุมการแข่งขันอยู่เขาทดสอบค่าคุณภาพของเม็ดยาข้าแล้ว นอกจากนี้ชายชราที่รับผิดชอบการซื้อขายเม็ดยาพิภพไร้จำกัดยังได้ยืนยันเม็ดยาของข้าแล้วเช่นกันเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนล้าแต่ปัจจุบันเขายังมีสติและสถานการณ์ที่ยังปลอดภัยอยู่ ไม่อยากเชื่อว่ามาถึงขั้นนี้แล้วเจ้าจะยังกล้าเล่นลิ้นอีกหรือนี่ พวกเรามีหลักฐานชัดเจน เม็ดยาของที่เจ้าปลอมแปลงแหกตาพวกเราได้ไม่นานก็จะคืนสภาพ ตอนนี้เจ้ารีบส่งผลึกเต๋าคืนมาจะดีกว่า โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา เร็วเข้า รองเจ้าสำนักกล่าวกระตุ้น ระหว่างนั้นหยวนกวงซวนก็ได้เดินเข้ามาที่นี่เห็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงจึงนึกสาปแช่งในใจอย่างไม่รู้จบ เฉินเซี่ยงฮ่าฮ่าข้าพูดไปแล้วว่าข้าจะฆ่าเจ้าให้ได้แต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่ตอนนี้ฮ่าฮ่าฮ่าหยวนกวงซวนหัวเราะสะใจจากนั้นมันได้เดินเข้ามาใกล้ก่อนจะเงื้อง้างฝ่ามือหมายตบหน้าเป็นการเอาคืน ไปลงนรกซะ เฉินเซี่ยงแค้นเสียงเดือดครั้นจึงนำหลงชิวมู่ออกมาจากพระราชวังหยก หลงชิวมู่เตรียมตัวไว้ตั้งแต่ที่เฉินเซี่ยงถูกจับตัวมาแล้ว ดังนั้นนางจึงเคลื่อนไหวทันทีที่ปรากฏตัวขึ้น ยามนี้นางใช้ดาบฟาดกระหน่ำใส่หยวนกวงซวนจนเลือดสาดกระเซ็นไปทั่วห้องหินขณะที่พวกพ้องของมันตกตะลึงจนไม่ทันได้ตอบสนอง ตายซะ หลงชิวมู่แค้นเสียงขุ่นพร้อมกับใช้ปราณดาบสีขาวตัดผ่าร่างกายของหยวนกวงซวนเป็นชิ้นๆหลังจากนั้นร่างงามจึงได้ปะทุปราณพลังเอ่อล้นออกมาอย่างรุนแรง ปราณพิษปีศาจมังกรระวังงง รองเจ้าสำนักเร่งตะโกนด้วยความตกตะลึงครั้นแล้วกลุ่มชายชุดดำที่จับตัวเฉินเซี่ยงมาที่นี่จึงเร่งปะทุม่านพลังขวางกั้นปราณพิษเอาไว้ในฉับพลัน หลงชิวมู่เร่งส่งกระแสไปยังเฉินเซี่ยงว่าร่างกายของเจ้าได้ถูกพิษปีศาจมังกรเล่นงานอย่างหนักหน่วงเจ้ามีวิธีขับถอนพิษหรือไม่ กล่าวจบนางก็คว้าตัวของเฉินเซี่ยงพุ่งหนีออกมาจากประตูหิน ได้ยินเช่นนั้นเฉินเซี่ยงจึงควักเม็ดยาปีศาจมังกรหลายเม็ดกรอกใส่ปากแม้ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือไม่ แต่อย่างไรแล้วเขาจำเป็นต้องลองดูก่อน หลงชิวมู่กล่าวขึ้นด้วยสีหน้าจริงจังว่าที่นี่น่ากลัวกว่าที่คิดไว้เสียอีก มันมีปีศาจมังกรที่ทรงพลังหลบซ่อนอยู่ที่นี่ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวตนในขอบเขตท้าพิภพหรือไม่แต่กลิ่นอายที่ปรากฏมีความน่ากลัวมากมันทำให้ข้ารู้สึกกดดันอย่างยิ่ง หลงชิวมู่เป็นเทวบรรพกาลระดับสูงในจุดสูงสุด ดังนั้นศัตรูที่พยายามเข้ามาขัดขวางการหลบหนีของนางจึงไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่จะเอาชนะนางได้เพียงไม่นานอุโมงค์ทางเดินก็เต็มไปด้วยชายชุดดำนอนเรียงรายมีทั้งบาดเจ็บและล้มตายปะปนกัน เมื่อหลงชิวมู่บุกฝ่ามาถึงปลายทางของอุโมงค์ นางก็ได้มองก้อนกลุ่มปราณสีดำกอดขึ้นครั้นจึงปรากฏชายวัยกลางคนรูปร่างสูงใหญ่ยืนขวางทางเอาไว้ ท่านพ่อ หลงชิวมู่อุทานขึ้นด้วยความตกตะลึงแต่แล้วนางก็ขมวดคิ้วพร้อมกล่าวด้วยสีหน้าสุขุมว่าได้โปรดหลีกทางให้ข้าด้วย ยามนี้หลงชิวมู่แสดงออกอย่างเด็ดเดี่ยวเดิมทีนางถือกำเนิดจากราชินีปีศาจมังกรที่ผสานเลือดของบรรพกาลปีศาจมังกรจึงกล่าวได้ว่านางกับบรรพกาลปีศาจมังกรมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดไม่มากนักอย่างไรก็ตามบรรพกาลปีศาจมังกรเลี้ยงดูนางมาตั้งแต่ถือกำเนิดย่อมทำให้นางมีความรู้สึกผูกพันอยู่ไม่น้อย แต่ถึงกระนั้นหลงชิวมู่ได้รับการช่วยเหลือจากเฉินเซี่ยงหลายครั้งไม่หนำซ้ำเขายังทำให้นางมีความแข็งแกร่งอย่างยิ่ง หากว่าพ่อของนางต้องการฆ่าเฉินเซี่ยง นางจะไม่ยินยอมอย่างแน่นอน ดังนั้นต่อให้ต้องปะทะกับท่านพ่อของนาง นางก็ไม่คิดลังเล รีบไป บรรพการปีศาจมังกรกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยอย่าได้กลับมาที่นี่เป็นอันขาด ได้ยินเช่นนั้นจิตใจของหลงชิวมู่พลันสั่นไหวด้วยความรู้สึกอันซับซ้อน นางกัดริมฝีปากครั้นจึงนำพาเฉินเซี่ยงวิ่งสวนออกไปอย่างไรก็ตามหลังจากออกมานอกอุโมงค์ นางก็ได้หันหลังกลับไปมองบรรพการปีศาจมังกรด้วยความห่วงหาถึงอย่างไรชายคนนี้ก็เป็นคนที่ชุบเลี้ยงนางมาตั้งแต่ถือกำเนิด ไม่ต้องห่วงข้าจงเดินไปตามเส้นทางของเจ้า บรรพการปีศาจมังกรกล่าวขึ้นแต่แล้วจู่ๆคู่ดวงตาของมันได้แปรเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานขณะที่ร่างกายปะทุพลังปราณสีดำอันก่อเกิดจากอำนาจพลังแห่งความชั่วร้าย หลงชิวมู่หันกลับแล้วจึงทะยานออกจากโถงโอสถใต้พิภพขึ้นสู่ผืนดินด้านบน เมื่อครู่เฉินเซี่ยงกลืนเม็ดยาปีศาจมังกรไปเป็นจำนวนมากส่งผลให้ตอนนี้เขามีอาการดีขึ้นแม้จะยังไม่สมบูรณ์พร้อมก็ตามที บ้าจริงสำนักโอสถแห่งนี้เป็นเช่นไรกันแน่ เฉินเซี่ยงแค่นเสียงแม้หลงชิวมู่จะพาเขาหนีออกมาไกลแล้วแต่เขายังสัมผัสได้ว่ามีกลุ่มคนกำลังไล่ตามจากด้านหลัง ข้าไม่รู้เหมือนกันแต่ข้าต้องกลับไปที่นั่นเพื่อช่วยท่านพ่อดูเหมือนท่านพ่อกำลังถูกควบคุมด้วยอำนาจพลังบางอย่าง หลงชิวมู่กล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นเป็นที่รู้กันดีว่านางมีจิตใจเด็ดเดี่ยวย่อมไม่ปล่อยให้ท่านพ่อของตนต้องตกยาก ข้าเองก็จะย้อนกลับไปที่นั่นเพื่อคิดบัญชีกับไอ้สารเลวที่กล้าเล่นงานข้าเฉินเซี่ยงแค่นเสียงขุนชิวมู่ท่านกลับเข้าสู่พระราชวังหยกก่อนตอนนี้ข้าจะใช้พลังมิติเดินทางออกจากที่นี่ ทันทีที่หลงชิวมู่กลับเข้าสู่พระราชวังหยกเฉินเซี่ยงจึงเปิดทางผ่านมิติย่นระยะอย่างต่อเนื่องเพียงไม่นานเขาก็ออกจากเขตแดนพงไพรเจ็ดสีและมาถึงห้องสุสานผีกาลเวลา หลังจากเข้ามาข้างในห้องสุสานผีกาลเวลาเฉินเซี่ยงจึงทิ้งตัวลงนอนหายใจด้วยอาการเหนื่อยหอบการเปิดทางผ่านมิติเมื่อครู่ก่อนทำให้เขาใช้พลังไปจนหมดไม่มีหลงเหลือ ผีกาลเวลาเห็นเฉินเซี่ยงเข้ามาที่นี่จึงกล่าวทักทายว่าโอ้มาถึงเจ้าจะนอนหลับเลยหรือนี่ เฮลุกขึ้นมาพูดคุยกันก่อน ยามนี้เฉินเซี่ยงยังได้รับผลกระทบปราณพิษปีศาจมังกรอยู่แม้จะเริ่มดีขึ้นมาแล้วแต่มันก็ทำให้เขามีอาการเหนื่อยล้าจนสลบลงไปเป็นเวลา10 วันและเมื่อตื่นขึ้นมาเขาจึงกินเม็ดยาปีศาจมังกรเพิ่มเติม กว่าอาการพิษจะหายไปทั้งหมดเฉินเซี่ยงก็ได้กินเม็ดยาปีศาจมังกรที่เคยกลั่นปรุงไว้ไปจนหมดสิ้น เฉินเซี่ยงพึมพำขึ้นเห็นทีจะต้องสอบถามจากวิญญาณรู้แจ้ง หลังจากเฉินเซี่ยงได้สติผีกาลเวลาจึงกล่าวขึ้นทันทีว่าเจ้าช่างเหลือเกินเสียจริงๆมันเรื่องอะไรกันที่เจ้าวิ่งเข้ามาในห้องสุสานข้าแล้วสลบลงทันที พับผ่าสีข้ากังวลแทบแย่ข้านึกว่าเจ้าจะตกตายในห้องสุสานข้าแล้วเสียอีก มือเจ้าจะกังวลอะไร หากข้าตายไปจริงๆเจ้าจะมีเพื่อนเป็นผีอยู่ที่นี่ไม่ดีหรอกหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างระอาเล็กน้อยจริงสิวิญญาณรู้แจ้งยังอยู่ดีใช่หรือไม่ ข้าต้องการไปเยี่ยมเยียนเขาสักหน่อย เขากำลังว่างอยู่พอดี เจ้าสามารถไปพบเขาได้ผีกาลเวลากล่าวจริงสิเจ้าไม่ได้มาเพื่อทำธุรกิจกับข้าหรอกหรือ แน่นอนว่าข้ามาทำธุรกิจกับเจ้าแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้เพราะข้าต้องไปพูดคุยกับวิญญาณรู้แจ้งเสียก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวประเดี๋ยวข้าจะกลับมา กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็ได้ทะลุมิติเข้าถึงห้องสุสานวิญญาณรู้แจ้งเมื่อเขามาถึงจึงได้ยินเสียงทักทายจากวิญญาณรู้แจ้งทันที ว่าไงนายน้อยข้า ฮ่าฮ่าวิญญาณรู้แจ้งกล่าวอย่างเบิกบานและเป็นกันเองได้ยินมาว่าเจ้าต้องการมาเยี่ยมเยียนข้าอย่างนั้นหรือ แน่นอนว่าไม่ใช่ เฉินเซี่ยงหัวเราะขึ้นข้าต้องการสอบถามบางสิ่งจากท่านครั้งนี้ข้าจะจ่ายให้ท่าน200,000 ล้านผลึกเต๋าตกลงหรือไม่200,000 ล้านผลึกเต๋าไม่ใช่เงินจำนวนน้อยๆเพียงได้ยินวิญญาณรู้แจ้งจึงตอบตกลงอย่างไม่คิดลังเล ท่านเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเทพเม็ดยาหมื่นเต๋ามาบ้างหรือไม่ เฉินเซี่ยงถาม เคยได้ยินชายคนนี้ลึกลับยิ่งนักข้าไม่แน่ชัดเกี่ยวกับความเป็นมาของชายคนนี้ข้ารู้เพียงแค่ว่าจักรพรรดิพูดพรายีปราจีหวาดกลัวเขามากและปฏิบัติต่อเขาอย่างให้ความเคารพ นอกจากนี้เทพเม็ดยาหมื่นเต๋าคือผู้ก่อตั้งสำนักโอสถท้าพิภพในเขตแดนพงไพรเจ็ดสีวิญญาณรู้แจ้งกล่าว แล้วท่านเคยได้ยินเรื่องตระกูลหยวนหรือไม่ เฉินเซี่ยงถามขึ้นเนื่องจากตอนนี้อาวุโสตระกูลหยวนกำลังจ้องเล่นงานเขาอยู่และเขาก็ต้องการล้างแค้นพวกมันเช่นกัน ตระกูลหยวนงั้นหรือ ตระกูลหยวนเป็นตระกูลชั้นสูงของที่นี่พวกมันมีความใกล้ชิดกับจักรพรรดิปีศาจมังกรแต่ปัจจุบันพวกมันมีผู้เชี่ยวชาญวิธีปรุงยาหลายคนในตระกูลเป็นที่คาดการว่าผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นล้วนมาจากสำนักโอสถท้าพิภพวิญญาณรู้แจ้งกล่าวเท่าที่รู้มาตระกูลหยวนยังมีความใกล้ชิดกับอาณาจักรกระดูกขาวเช่นกันหมายความว่าตระกูลหยวนเป็นตระกูลชั้นสูงที่ร่วมมือกับสองขุมกำลังใหญ่นั่นคืออาณาจักรวิญญาณมังกรนภาและอาณาจักรกระดูกขาว บ้าจริงไม่อยากเชื่อเลยว่าพวกมันจะมีอิทธิพลมากมายถึงเพียงนี้ เฉินเซี่ยงอุทานขึ้น แล้วท่านมีข้อมูลเกี่ยวกับตระกูลหยวนอีกหรือไม่ เฉินเซี่ยงถามขึ้นตระกูลหยวนกำลังคุกคามข้าข้าต้องการข้อมูลที่เป็นประโยชน์เพื่อการแก้แค้น การเผชิญหน้ากับพวกมันไม่ใช่ความคิดที่ฉลาดนักต้องบอกเลยว่าพวกมันร้ายกาจมากหากไม่มีความแข็งแกร่งมากพอก็ไม่ควรผลีผลามเมื่อได้ยินเฉินเซี่ยงพูดว่าต้องการแก้แค้นวิญญาณรู้แจ้งก็ต้องตกใจทันทีแน่นอนว่าเขารู้เกี่ยวกับเฉินเซี่ยงอยู่ไม่น้อยย่อมคาดเดาได้ว่าความแข็งแกร่งของเฉินเซี่ยงไม่ใช่ธรรมดาแต่อย่างไรแล้วเขาจำเป็นต้องกล่าวเตือนในเรื่องการเผชิญหน้ากับตระกูลหยวน ประเด็นนั้นข้ารู้ดีข้าถึงได้มาสอบถามข้อมูลจากท่านยังไงเล่า เฉินเซี่ยงกล่าวช่วยอธิบายให้ข้าฟังทีสิว่าพวกมันแข็งแกร่งและน่ากลัวอย่างไรบ้าง วิญญาณรู้แจ้งนึกตรองข้าได้ยินว่าผู้แข็งแกร่งที่สุดในตระกูลหยวนอยู่ในขอบเขตพลังท้าพิภพ เป็นเพราะจักรพรรดิปีศาจมังกรอมตะให้การสนับสนุนพวกมันทำให้ได้รับเศษเสี้ยวจิตวิญญาณท้าพิภพจากบรรพกาลปีศาจท้าพิภพก่อนจะทะลวงระดับสู่ขอบเขตท้าพิภพได้สำเร็จ ก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงรู้มาว่าบรรพกาลปีศาจท้าพิภพได้แจกจ่ายเศษเสี้ยวจิตวิญญาณท้าพิภพของมันให้แก่ขุมกำลังชั่วร้ายจำนวนมากแต่ไม่เคยคิดเลยว่าตระกูลหยวนจะเป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน ดูท่าจะไม่ง่ายเสียแล้วเฮ้ออ เฉินเซี่ยงถอนหายใจทางเดียวที่เขาจะเอาชนะพวกตระกูลหยวนได้ก็จำเป็นต้องทะลวงระดับสู่ขอบเขตท้าพิภพให้ได้เสียก่อน ถูกต้องพวกมันไม่ใช่พวกตัวจ้อยที่เจ้าจะจัดการได้ง่ายๆวิญญาณรู้แจ้งกล่าวเสริมหากต้องการรับรู้เรื่องอะไรอีกก็เชิญถามมาได้ จริงสิจักรพรรดิผู้ติพระยาปีศาจได้ทะลวงระดับสู่ขอบเขตพลังท้าพิภพเช่นกันใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงถามขึ้น ใช่เขาได้รับเศษเสี้ยวจิตวิญญาณท้าพิภพเช่นกันวิญญาณรู้แจ้งกล่าวเฮ่อองค์จักพันดิหาภาระมาให้พวกเราแท้ๆการที่เขาได้รับจิตวิญญาณท้าพิภพย่อมไม่ใช่การได้รับมาเปล่าๆแน่นอนว่าต้องมีสิ่งตอบแทน โอ้เรื่องนี้ข้าพอเข้าใจได้ เฉินเซี่ยงสามารถเข้าใจความรู้สึกของวิญญาณรู้แจ้งได้ดีเพราะถึงอย่างไรทั้งวิญญาณรู้แจ้งและผีกาลเวลาก็เป็นคนของจักรพรรดิผู้ติพระยาปีศาจที่ต้องทำตามคำสั่งของมัน แน่ละว่าเฉินเซี่ยงไม่ได้มีความประทับใจที่ดีต่อจักรพรรดิผู้ติพระยาปีศาจนับตั้งแต่มันนำเรื่องของเขาไปขายให้กับปีศาจมังกรในสุสานหมื่นเต๋า จริงสิท่านพอรู้เกี่ยวกับเรื่องสำนักโอสถท้าพิภพบ้างหรือไม่ อย่างเช่นความเป็นมาของรองเจ้าสำนักเฉินเซี่ยงถามขึ้น แน่นอนข้าชายคนนี้มีชื่อเสียงไม่น้อยมันอ้างตัวว่าเป็นลูกศิษย์เพียงคนเดียวของเทพเม็ดยาหมื่นเต๋าและยังบอกว่าตนเองจะก้าวเข้าสู่ขอบเขตท้าพิภพในไม่ช้า ปัจจุบันมันเป็นผู้ปกครองสำนักโอสถท้าพิภพวิญญาณรู้แจ้งกล่าวขึ้นชายคนนี้ไม่ง่ายจะรับมือแม้ผิวเผินจะดูเหมือนเป็นผู้มีคุณธรรมสูงแต่มันแฝงด้วยเล่ห์เหลี่ยมชนิดที่หาตัวจับได้ยาก กะอีแค่สวะกลับกลอกเหอะ เฉินเซี่ยงแค่นเสียงขุนคอยดูไปเถิดในเมื่อมันเสอะมาหาเรื่องเฉินเซี่ยงผู้นี้ไม่ช้าก็เร็วมันจะได้รับบทเรียนที่สาสม ช่วงนี้ข้าจะซ่อนตัวอยู่ที่นี่ก่อนหวังว่าท่านจะไม่นำเรื่องของข้าไปแพร่งพรายหรอกนะ โอ้ข้าจะกล้าทำเช่นนั้นได้อย่างไร เจ้าเป็นดั่งผู้มีอุปการคุณของข้าและผีกาลเวลาเลยด้วยซ้ำ หากทรยศเจ้าแล้วพวกเราคงง่มเต็มทีอย่าได้กังวลพวกเราไม่เคยให้ความสำคัญต่อคนอื่นมากกว่าเจ้า ดังนั้นเจ้าสามารถพักอยู่ที่นี่ได้อย่างสบายใจวิญญาณรู้แจ้งกล่าวขึ้นตราบใดที่เขากับผีกาลเวลาไม่พูดก็จะไม่มีใครรู้ว่าเฉินเซี่ยงหลบซ่อนอยู่ที่นี่ ดีมาก200,000 ล้านผลึกเต๋าเชิญรับไปนี่เป็นค่าตอบแทนของท่านตราบใดที่ข้ามีความแข็งแกร่งข้าจะสามารถรวบรวมผลึกเต๋าได้มากขึ้นเมื่อถึงเวลานั้นข้ารับรองได้เลยว่าข้าจะไม่เอาเปรียบมิตรสหายอย่างแน่นอนเฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้ม เมื่อพูดถึงเรื่องผลึกเต๋าเฉินเซี่ยงก็ต้องรู้สึกว่าเสียดายไม่น้อยเพราะว่าเขาไม่สามารถอยู่ในสำนักโอสถท้าพิภพได้อีกต่อไปมิฉะนั้นเขาจะกอบโกยผลึกเต๋าเป็นจำนวนมหาศาลได้จากที่นั่น จริงสิเจ้าอันธพาลน้อยข้าได้ยินข่าวลือบางอย่างแต่ข้าไม่สามารถยืนยันได้แน่ชัดวิญญาณรู้แจ้งกล่าวขึ้นข้าคิดว่าเจ้าอาจให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ เชิญท่านว่ามาได้ เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้น ข้าได้ยินมาว่ามหาศาสดาปีศาจมังกรเข้ามาที่สุสานหมื่นเต๋าแล้วถ้อยคำของวิญญาณรู้แจ้งทำให้เฉินเซี่ยงถึงกับใจหล่นทันที ในความเข้าใจของเฉินเซี่ยงหากว่ามหาศาสดาปีศาจมังกรยังไม่สามารถช่วยเหลือปีศาจมังกรท้าพิภพในการทำลายผนึกประทับได้สำเร็จมันก็ไม่ควรเข้ามาที่สุสานหมื่นเต๋าทว่ายามนี้กลับมีข่าวลือว่ามันมาที่นี่เสียอย่างนั้น ท่านคิดว่ามันจริงแท้แค่ไหน เฉินเซี่ยงถามขึ้นทันที ข้าไม่สามารถยืนยันได้เลยจริงๆอย่างไรแล้วข้าจะช่วยติดตามเรื่องนี้ให้เจ้าคอยแวะเวียนมาสอบถามจากข้าก็แล้วกันวิญญาณรู้แจ้งกล่าว เข้าใจแล้ว เฉินเซี่ยงพยักหน้ายามนี้เขาคิดว่าจำเป็นต้องทะลวงระดับสู่ขอบเขตท้าพิภพให้ได้เร็วที่สุดเพื่อที่จะกำจัดมหาศาสดาปีศาจจังกริงและนั่นจะเป็นการขัดขวางแผนการของปีศาจมังกรท้าพิภพเอาไว้ หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงก็ได้กลับมายังห้องสุสานผีกาลเวลายามนี้เขาพูดกับตนเองว่าใจเย็นใจเย็น ไม่จำเป็นต้องคิดมากจนเกินไปวิญญาณรู้แจ้งบอกแล้วว่ามันเป็นเพียงข่าวลือเท่านั้น ก่อนหน้านี้บรรพกาลมังกรท้าพิภพได้คำนวณแล้วว่าปีศาจมังกรท้าพิภพจะไม่ได้หลุดจากผนึกประทับได้ง่ายๆและหากว่ามันมีแนวโน้มว่าผนึกประทับจะเสื่อมคลายบรรพกาลมังกรท้าพิภพย่อมกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้มากกว่าใครเนื่องจากปีศาจมังกรท้าพิภพจะภัยคุกคามที่ร้ายแรงสำหรับเขา เฉินเซี่ยงสูดหายใจลึกพยายามทำจิตใจให้สงบเพราะว่าเขากำลังจะลงมือกลั่นปรุงเม็ดยาพิภพไร้จำกัดด้วยแรงเสียดทานหลายระดับเป็นเวลาต่อเนื่องและเมื่อปรับสภาพจิตใจได้แล้วเขาจึงส่งมอบผลึกเต๋าให้แก่ผีกาลเวลาก่อนจะเริ่มลงมือกลั่นปรุงเม็ดยาพิภพไร้จำกัดในทันที
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ